สังคม ใครได้ประโยชน์แต่ผู้ผู้นั่งอยู่นี่ได้ประโยชน์เบิร์ดสุภูสุคน นะครับ นะ ได้ประโยชน์เบิร์ดสุคน มีบ่ ว่าเหตุถนนขุดร่อง ขุดน้ำ มองนั่นมองนี่เฮ็ดถนนเส้นนั้นเส้นนี้มีบ่ ส่วนไรละพันจะไปว่า ถึงเวลามันมาเองมันภาคบังคับ ใครเอามาอ้างจะไปเสือ ว่าจะให้ไรละพัน เดี๋ยวผมจะจัดการเอง เออ นะ งานน้ำท่วมมันก็เป็นภาคบังคับ ได้ครับ ได้เขาต้องจ่ายเพราะว่าเขาสัญญาไปแล้วแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลยบแล้ว สภายบแล้ว แต่รอรัฐบาลรอผมเป็นสสก่อน นะเข้าใจเนาะเห็นบ่ นะสรุปแล้ว หนึ่งครอบครัว องค์ชีวิตเปรียบเสมือนบ้านฟ้าห่วนทั้งสามหมู่ ได้ได้เขาสามทาง ได้ใจเมื่อรู้รวงดังอันเห็นเบิด ผลประโยชน์เกิดครับพ่อพี่น้องนี่คือนโยบายพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่ผมมาเขียนบอกอยู่นี่ เป็นวิธีการหาเสียงที่ถูกต้อง คือนำนโยบายพรรคที่จะทำมานำเสนอให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจ ผมเห็นถึงต้องเบิด นะครับแต่ถามว่าที่เลือกผมบอกนี่แล้วแต่ขึ้น เวลาพักอื่นมากก็นั่งสิล่ะ มาหลายคนนี้ก็ยังมอไซค์จอดเต็มเพราะยังเพราะยังเสียมากก็ต้องได้ร้อยหนึ่ง แต่ผมให้สามพันผมจะได้ ผมให้สามพันผมจะได้แต่ว่าเสียร้อยหนึ่งเท่ากัน นะครับ เมื่อนี้บ่มีให้เด้อ บ่มีให้นะครับบ่ได้ให้พรรคประชาธิปไตยใหม่ไม่ส่งเสริมให้ประชาชนทำผิดทำความผิดคือการแจกเงินนี่ เมื่อกี้ยวันแชร์เขาติดท่านไหนไปเลยว่า นโยบายไม่ขายสิทธิ์ขายเสียง อยู่วันนี้ ผมเลยยืมไปเป็นผู้เอาไทยไทยเพราะนั่นเนี่ยไทยให้เดี๋ยวจะไปอ้างหัวหน้าพรรคอันนี้ว่านโยบายเขาไว้ขายสิทธิ์ขายเสียง คนขายก็ผิด ไอ้คนซื้อก็ผิด คนขายก็ผิด ผิดเด้แต่ว่า ทั้งพวงเขาเนี่ย เออ นะว่าโอ้ยดีใจเว้ยที่นั่นมาสมัครสสแข่งครับผมมีน้ำใจเอ้าไอ้เขาว่าว่าเจ้าจะเป็นสสด้วยกันโอ้เดี๋ยวนายจะว่าไปเขาผู้เดียวเนี่ยไอ้เช่นนี้แหละนะครับเขาผู้เดียว เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินได้คือ ประชาชนครับ ประชาชน ถ้าเขามาให้เพื่อนหมาหอน ก็จะโง่เพื่อนหมาหอนผมอยู่มาสามสิบสี่ปีผมก็เอาขึ้นโม อบตงานผมเลยสี่พันหาผู้เดียว เอาคนเจ็ดคน ลูกเมียหนีเหมือนไม่อยากเอา เมียผมก็อยู่ทกสเป็นเลขาผออยู่ทกสณปัจจุบัน นะครับ ป้าลูกป้าแม่คิดว่าไปเป็นเบิงเขาถึงมาแจกเงินแม่มาจากไหน ผมนี่จอบให้เมียหนี กับลูกหนีพอเมียหนีปั๊บเปิดไฟตลอดเลยปึ๊บ เจ้าของเปิดประตูแง่ไปสิมาตอนไหนวะหมาที่นั่นเห่าแท้นะครับ ได้สี่พันหาครับ เอาไผ่มานี่เอาไผ่สี่พันหามันน่าทำกันเบิดหน้าโยหาร้อยซอบตสองร้อย ได้ที่เอาไผ่ผมเอาคนที่ผมมา เอาคนที่เราเลือกไว้ในใจแล้ว ที่มาเสนอนโยบายการพัฒนาที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของสังคม นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเอาสิ วันที่แปดกุมภาเดินเข้าคูหาคูหาอยู่ไหนนี่ อยู่นี่บ่ อยู่ฝั่งทุน วันที่แปดกุมภา เดินเข้าคูหาบัตรสีเขียว กาเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกคืออะไร หลอดคำเพราะอย่างเพราะว่าผมนี่มา นำเสนอในที่ถูก บัตรสีชมพู พรรคประชาธิปไตยใหม่กาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดนี่เห็นบ่เบอร์แปดนี่เบอร์หกถ้าพี่น้องกาแล้วนี่ แปดคอนี่ ได้เห็นแน่นอนนะครับ ผมจะไปสู่ในสภา ไปเถียงให้ ไปสู่ให้บ่ได้ไปนั่งก้มหน้าเด้อ คนแนวนี้บ่ดรนั่นบ่ที่ไปนั่งก้มหน้าให้สภา ครับผมบอกแล้วว่า ต้องเห็นผมอยู่ในสภาแล้วปะยกมือขึ้นขอปราศัยขออภิปราย เพื่ออย่างเพื่อ นำสิ่งเหล่านี้มาให้พ่อแม่พี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นสรุปว่าก็คือผมบอกก่อนที่การนี่ขึ้นมาว่าเอออยู่หงวังผู้ใดว่าแมงมาเบาเสียงดังๆพ่อแหบเบิดเอาแล้วเนี่ยสูงเอา ไปบรรสังโมหกโม เจ็ด ไปบรรจุโมสองโมสิบ เอาทีมงานเขาเก็บเก้าอี้บาทนี่ อันนั้นสั้นเก้าอี้ซอยก็ได้เด้อสั้นเก้าอี้ซอยก็ได้ทั้งสี่ห้าตัวจังว่าก็ได้ครับผมขอบคุณหลายครับ พวกเอาไว้นะครับเด้อเก็บไว้ดีๆนะครับไว้ใส่เมื่อเขาเลือกตั้งนะครับเด้อบัตรเดียมพูดเอาเบื้อง เอาไปเบื้องเลือกตั้งเอาเก็บสั้นสั้นกันให้ผมแน่ขอบคุณหลายครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะครับ